เชฟจอมหอมครัวสอนทำตำวุ้นเส้นครับ วันหยุดนี้มาทำเมนูแซ่บเบรกแตกกินกันครับ เริ่มเลยครับ กระเทียมห้ากลีบ พริกสิบเม็ดครับ โขลกเลยจ้า เอาให้หยาบๆก็พอนะครับ ถั่วฝักยาวหนึ่งฝักครับ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะครับ โขลกอีกสักหน่อยนะครับ น้ำมะนาวอีกสามช้อนโต๊ะครับ มะเขือเทศฝานลงไปอีกสองลูกครับ หน่อไม้ต้มสุกอีกห้าสิบกรัมครับ หมูยออีกหนึ่งอันครับ หั่นลงไปเลยครับ กุ้งลวกแล้วอีกประมาณห้าตัวครับ วุ้นเส้นอีกหนึ่งร้อยกรัมครับ เอาไปลวกมาก่อนนะครับ คลุกให้เข้ากันให้หมดเลยครับ โอ้โห แซ่บจังเลย ทำไปก็กลืนน้ำลายไปครับ โอ้โห แนะนำเลยครับ เมนูวันหยุด สายแซ่บห้ามพลาด โอ้ย จดศูนย์แล้วเอาไปทำตามกันได้เลยครับ ครั้งหน้าอยากให้เชฟทำเมนูอะไร แนะนำกันมาได้เลยนะครับ แล้วเชฟจะมาทำให้กินครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ